Each car รถแต่ละคันอะไรอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราจะใช้ each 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 bottle each ต้องชูด้วย each bottle ต้องไล่มันถูก
Button each
นะครับ Each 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 bottle เห็นเราจะดูเสียงอย่างเงี้ย each คือแต่ละขวดราคาต่างกัน แต่ละขวดเราจะแพงกว่า10 บาท ก็บอกว่าThai Herb shampoo is more expensive than แปลว่าแพงมากกว่าคือ more expensive than Lao shampoo 10 บาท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  each bottle แต่ละขวด
Each
each bottle แต่ละขวด เราต้องใส่ให้มันถูกนะครับ each bottle นะครับ เอาให้ได้ each bottle each bottle แต่ละขวดนะครับ เห็นไหมเราต้องให้ได้ My new product next month ก็บอกเลยว่า สินค้าตัวใหม่เดือนหน้านะ มันมีอะไรบ้างมี soap cosmetic mask and vitamin C vitamin C ได้
My My yes.
My new products next month are มีอะไรบ้างหลายอย่าง are ก็คือหลายอย่าง soap
So
cosmetic เครื่องสำอาง แล้วก็ mask and สุดท้ายให้ใช้ and ลงไป and vitamin C yeah.
Vitamin C and vitamin C Y and vitamin C.
You can follow us on website คุณสามารถตามพวกเรา follow คือติดตาม You can follow us us แปลว่าพวกเรา on website ในเว็บไซต์ on อัมภัยช็อปเว็บไซต์ on อัมภัยเว็บไซต์เว็บไซต์ของอัมภัยแล้วว่าอัมภัยช็อปออนไลน์เว็บไซต์อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ ตามได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะมีสินค้าใหม่มาเรื่อยๆ เพราะว่าสินค้าเขาแต่ละตัวเนี่ยดี ดี สินค้าแต่ละตัวดีนะครับ ดี Every products
Every
is very nice สิน
in
every อัมภัย products สินค้าของอัมภัยทุกๆชิ้นน่ะ every product is so nice ดีมากๆ It's the best ดีที่สุด is the best ดีที่สุด